ภาวะวัยทอง คือวัยที่เกิดขึ้นในช่วงอายุประมาณ 45-60 ปี และสามารถเกิดขึ้นได้ทั้งเพศชายและเพศหญิง คนในช่วงวัยนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะเป็นทางด้านร่างกาย ด้านอารมณ์ และความเสี่ยงในการเกิดโรคต่างๆ ซึ่งเป็นผลมาจากฮอร์โมนเพศที่ลดลง มักเห็นความเปลี่ยนแปลงได้ชัดเจนมากที่สุดในเพศหญิง เนื่องจากฮอร์โมนเพศจะมีการลดลงอย่างรวดเร็ว ต่างจากเพศชายที่จะค่อยๆลดลง ทำให้ภาวะวัยทองในเพศหญิงมีความรุนแรงและชัดเจนมากกว่า ภาวะวัยทองในเพศหญิงสามารถแบ่งออกได้เป็น 3 ระยะ ระยะแรกคือระยะก่อนหมดประจำเดือน โดยแรกเริ่มจะเกิดอาการประจำเดือนมาผิดปกติ ร่วมกับมีอาการทางร่างกาย ซึ่งจะเกิดขึ้นประมาณ 2-3 ปีก่อนที่จะหมดประจำเดือน ระยะต่อมาคือระยะหมดประจำเดือน ในช่วงนี้รังไข่จะหยุดการผลิตไข่ทำให้ไม่มีประจำเดือน โดยจะนับตั้งแต่ที่เริ่มหมดประจำเดือนเป็นระยะเวลา 1 ปี และระยะสุดท้ายคือระยะหลังหมดประจำเดือน เป็นช่วงหลังหมดประจำเดือนไปแล้ว 1 ปี ซึ่งจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงภายในร่างกาย และมักก่อให้เกิดโรค หรือภาวะแทรกซ้อนต่างๆ ตามมาได้โดยง่าย สตรีที่มีภาวะวัยทองนั้น โดยทั่วไปมักมีอารมณ์ที่แปรปรวน ขี้โมโห ขี้หงุดหงิด เหนื่อยง่าย ใจสั่น มีเหงื่อออกง่ายตอนกลางคืน ส่งผลให้เกิดอาการนอนไม่หลับและอ่อนเพลียตามมา บางคนมีอาการหนาวสั่น โดยไม่มีสาเหตุ ผิวหนังจะบางลง เหี่ยวย่น แห้ง และเกิดเป็นแผลได้ง่าย มีอาการคันตามผิวหนัง และผิวหนังเกิดผื่นแพ้ได้ง่าย และเมื่อร่างกายขาดฮอร์โมนเพศ จึงส่งผลให้เนื้อเยื่อภายในช่องคลอด ขาดความยืดหยุ่นและชุ่มชื้น ทำให้เกิดอาการเจ็บเวลามีเพศสัมพันธ์ และยังส่งผลถึงทางเดินปัสสาวะ ทำให้ปัสสาวะบ่อย ไม่สามารถกลั้นปัสสาวะได้ และรู้สึกแสบเวลาที่ปัสสาวะอีกด้วย นอกจากนี้ยังมีปัญหาที่เกิดขึ้นจากโรคแทรกซ้อนต่างๆ เช่น โรคเกี่ยวกับหัวใจและหลอดเลือด น้ำหนักที่เพิ่มขึ้นจากการเผาผลาญที่ลดลง และยังส่งผลให้มีการสลายตัวของกระดูกมากขึ้น เนื้อกระดูกจะมีความเปราะบาง เกิดภาวะของโรคกระดูกพรุนได้ง่าย เนื่องจากอาการวัยทองเป็นภาวะที่เกิดขึ้นตามช่วงวัยและกลไกของร่างกาย จึงไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ ดังนั้นการดูแลรักษาจึงต้องควบคุมในด้านโภชนาการ ควบคู่ไปกับการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ รวมทั้งการตรวจสุขภาพประจำปี เพื่อเช็คระดับของฮอร์โมน เช็คความเสี่ยงต่อการเกิดโรคต่างๆ เพื่อที่จะป้องกันรักษาได้ตั้งแต่ระยะแรกเริ่ม แต่จะดีกว่าไหม ถ้ามีตัวช่วยที่สามารถดูแลคุณก่อนที่จะเกิดปัญหาจากภาวะวัยทอง ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Green Purra Plus ช่วยดูแลคุณผู้หญิงในวัยก่อนหมดประจำเดือน และวัยหมดประจำเดือน ที่ประสานสารสกัดสำคัญจากถั่วเหลืองและโสมเกาหลี สามารถช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนของเพศหญิงให้เป็นปกติ ลดอาการวูบวาบ อ่อนเพลียที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงของร่างกาย พร้อมต่อต้านความเหี่ยวย่นตามวัยที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต ปรึกษาปัญหาสุขภาพและอาการจากภาวะวัยทอง คลิกหาเรา